ทั้ง 80,000 หมู่บ้านทั่วประเทศแล้ว เยาวชนค้นคว้าหาความรู้ได้เท่าเทียมกัน 3BB ช่วยให้การศึกษาพัฒนาอย่างรวดเร็ว ติดตั้งอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ติดต่อตัวแทนขายได้ทันที อินเทอร์เน็ต Wi-Fi เริ่มที่ 30-1,000 เมก
เมื่อมีอาการเจ็บคอใช้สเตรปซิลรสน้ำผึ้งมะนาว ยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ และยังช่วยให้ชุ่มคอบรรเทาอาการเจ็บคอใช้สเตรปซิล ขอแนะนำสเตรปซิลออเรนจ์วิตามินซี
อุบัติเหตุจากการทำให้ซากุรางิต้องเจ็บหนักเขาต้องใช้แรงขั้นสูงสุดเพื่อคว้าชัยมาให้ได้ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 7 นาฬิกา
เขาแยกได้
Weekend Special จัดเต็มตลอดทั้งวันกับที่สุดของหนังดีหนังดัง ต้อนรับวันหยุดสุดสัปดาห์ จะกลับมาหยุดโลกอีกครั้ง ในการแข่งขันมวยไทยที่คนทั้งโลกจับตามอง โวโซนิรันดร์เข้าชิงเวิลด์ซีรีส์ 2000 ศึกมวยไทยระดับโลกซีซั่น 3 รอบ 8 คนสุดท้ายถ่ายทอดสดจากเมืองหนานชางมณฑลเจียงซีสาธารณรัฐประชาชนจีน
สวัสดีครับ ขอโทษนะครับที่ไม่พูดตั้งแต่เริ่มรายการผม เดี๋ยว วันนี้ผมจะ สอนทำประตูไป Ender Dragon ผม
กรุงศรีโมบายแอป
อันนี้มัน แป๊บนะ
กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย
เข้าผีลูกผมมา เข้า Minecraft มันต้องไปในนั้น17นะผมอ่ะเพราะมันจะมีนั้น เป็นโลโพครับผม เป็นโลโพหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เรียกว่าอะไร รอแป๊บนึงครับผม เมื่อก่อนผมก็ไม่ทำเป็นนะผมไปดูคลิปเรื่อยๆบางคนก็เทเราว่าอันนี้เป็นวิธีที่ไม่ เขาก็ทำได้แต่ ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับผมมา วิธีแรก เอาแค่นี้ไปครับ
ไปจริง ไปก็ได้
นี่ไง ไปหาที่ว่างแล้ว ไปหาที่ว่างกัน ทำไมผมมาทำคลิป
ฉันนึกว่านายตายไปแล้ว
ต้องทำอันนี้ เดี๋ยว ผมหาที่ว่างอยู่นี่ไงนี่ที่ว่าง ก็ นี่ก็คือวิธีแรก ให้ตรงนี้นะผมมาทางนี้นะผมมาทางนี้อย่างเดียวผมมาสามอัน มาทางนี้อย่างเดียวผมเนี่ยมาทางนี้อย่างเดียว นะถ้าเราทำแบบนี้ นะครับผม นู้มันจะแตกต่างกันแบบนี้ผิดแล้วผมเอา นี่นะผม นี่ นี่แล้วก็ นี่นี่นี่ครับ เอาเนี่ยความจึ๊บนะแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่มันจะเป็นวันในวันนี้แต่ถ้า เราเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่มันจะวางแบบนี้มันจะแตกต่างกันมาก โอเคได้แล้ว นี่ครับเสร็จแล้ว
ช่วยเขานะ
แล้วก็มาใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มตีแล้ว ตีตรงนี้แตกเลยแต่เพราะถ้าเราไปตีมังกรก่อนเนี่ย มันจะได้ มันจะเพิ่มเลือดให้มังกรมันเนี่ยอันนี้มันจะเพิ่มเลือดให้มังกร แล้วก็ฆ่ามัน แล้วก็จะฆ่ามันไม่ได้ มาแล้วมา ทำได้เนี่ยมังกรมันจะลดลงแล้ว ไม่ลดลงหรอกถ้ามันมาแบบมารับเลือดใช่ไหมครับแล้วผมไปตีแล้วมันจะ แต่เราต้องฆ่ามังกรเพื่อจะได้นี้เพื่อเราจะกลับไปผมมังกรก็ตายไปเลย แล้วอ่ะ นี่เขาทำไมอ่ะ ก็ตายซะมังกรชั่ว อย่าลืมนะผมอย่าลืมเป็นอันคอร์ด กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วย แล้วก็กด subscribe ให้ช่องผมนะครับต๊อก TNT ตอนนี้มีคนติดตามแค่4 คนเอง ขอร้องแหละ จะมังกรอยู่ไหน กินตำก่อน อยากจะกินตำถั่วตำไทย อยากจะกินตำมะละกอ อยากจะกินตำถั่วไทย อยากจะกินตำมะละกอ อยากจะขอ ทำไม่เทได้ไหม อยากจะกินตำถั่วตำไทย เป็นร้านที่ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่อ่ะ อยากจะกินตำถั่วตำไทย
เจ้าแสดงได้ดีมากปีศาจ คืนนี้ข้าจะให้พริมัสรางวัลพิเศษให้เจ้า
ก็เหนื่อยพอดีแล้ว อย่าลืมกด subscribe และกดให้คลิปนี้ด้วย กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเป็นขาดนะ